เอาเข้าป่าหากินคือเก่าอีกมื้อนี้ โอ้เสียงนก
เป็นหากินคือเก่า
ไปกับเพิ่น เพิ่นเห็นว่ากระหอกกินบางใหม่ได้เลยไปลงเบิ่งเนาะ
ไปลองเบิ่ง
โอ้
ตาแรงวาดนี่โอ้
โอ้สุดยอดเลยบ่
สุดยอดเลยนะ
ไป บ่รู้จักทางถิ่นเจ้าข่อยบ่ปานใดดอก โอ้ยมังให้บ่
แม่นบ่
โอ้
โอ้นี่อันนี้กระดูกว่ะ
โอ้ฝนตกด้วยสิเนาะ โอ้
ต้องคือกระเสาะ
ไปหาซองมึงหอกกระแตแถวตีนผู้กันเนาะ
อ่า
ไปลองเบิ่ง สัตว์ใหญ่ เขายังตกตัวหนึ่งนะฮะ ยับไปอีก ยับไปเรื่อยๆปุ๊ ซึ่งนาเจ้าแหละ เห็นบ่ ไงบ่ แต้มแหลกแหกมานเนาะ <laughs> ยกโป้ที่จะกันไหนเลย เมียจังมาหาย มานตัวหนึ่งแล้วมาน แต้มแรกแหกมานเนาะ ไปเอาเลาะทั้งเทิงเลยเนาะ เลาะไปเทิงเลย โอ้ คุณแหละเราออกด่านเลยคุณแหละ มากองอย่างไรเฮ็ดนี่เนาะ ในผ่านมันมากองแล้วเนาะ เออ เอาหินใช่ โอ้ เสียงนกห้องน้อยเนาะ เอา
มา4คนเนาะได้แต่ชาติหน่อย แย่งกันแล้วเว้ยกูมาหาตุ๊กตามาใส่ให้โชคให้มาได้มาเสียเดียว
เบิ่ง แม่นขอกินน้ำเจ้าฟ้าเจ้าเขาคนนี้แล้ว
โชว์กินแล้วเจ้าถิ่นเออ
อย่าทวงอย่าถามอย่าเครียดอย่าหายลูกหลานไหน เนาะมาอยู่หากินเนาะ ในผ่านไปเลย พอได้ขึ้นมาหอดก็มันมากองขี้หินไว้นั่นนี่แหละ โอ้ เอาสิเลาะตามด่าน เราคือทั้งนั้นทั้งไหนวะเรื่องไหน หรือว่าเราเกี่ยวได้ไหนวะ เราจะเข้าเจียกเบื้องดงนี่มาดงใหญ่เนี่ย เราเข้าเจียกเบื้องไหน ดงใหญ่นะโอ้ยสีเนาะ มันเลยเนาะ หมูป่า เต็มประเทศเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วตัวนั้น เอาละ ตัวนั้นมา เป็นสองตัวแล้วป่ะเนี่ย ใหญ่เนาะ ยอด ได้สองตัวแล้วป่ะ อ๋อ แล้วเราลงลุมไปเนาะ ไปแล้วใช่เราลงลุมไปแล้วมัน กระไข่เนาะ
เอากับใคร
อ่ะปล่อยไป อุ้ยตลอดเลย โอ้ นกมันกินมันนกเนาะ แน่นอนเลยนก ว่านกกินเลยน้ำ
กูมา
ที่ว่าตุกนะ เกี่ยวนะ
กระตาทาง
เกี่ยวนี่ก่อนเลย
ไป
เกี่ยวหันไป สิเลาะเขาดอนอีกแล้ว มันก็หอกเขาซองโตบ่ได้ซ้ำบางนึงก็ได้เขาดงตัวนี้บาท โอ้ยแดดเลยเหรอ ก็หลายตัว มันตื่นเอา เขาก็เลาะมาไกลเติบมานแต่ก็หอกย่องไก่กับบ่ทันมัน ก็เลยเอาสิกลับบอนเนี่ยบัด กลับไปหาทีมงานเฮาสุดก่อนเมื่อเฮานัดกัน หมดละลงหลุมหมดละ โอ้ เป็นไดยักบ่เข้านะเปียกมันคำ มาสุดก่อนกับพ้นตกสุดนี่กับพะดังฮือๆอยู่พี่น้องเอ้ยตายแล้ว
รักก็คือว่า
ฮะ
รักก็คือ
ถึกบ่
รักบ่
เจ้าแล้วยามันไกล ทางลงบ่ถึกบ่จัง
ได้สุดท้ายแล้ว
ลองมึงลองมึงวะ
เอาได้เสียไปละ
เอาเกี่ยวมานี่นะนี่ยันแม่นนี่ทางนี่100%เลยทาง ลองมึงบ่บ่ได้ไกลไปได้เลย <laughs> โอ้ยตามทางเนาะอย่าลืมเนาะ บ่กระลัดก็ถึกได้ลัดนี่ ทางลงผม สอบผมก็ถึกคือเก่า เฮ้ยไปทางเก่าละ คนบ่จักทาง ที่ได้ไก่ป่าโอ้ย สองสามโตไก่ป่า ก่อนก็อันนี้โอ้ยเอามาเลยเป็นไง
เขาไปอยู่ดังหมูเอ้ย
เป็นไง
เฮ้ยมันเยอะ
โอ้ เอามาฮอดบอลมาเลยเราจะหอกเลยเนาะ แต่หอกสามสี่โตจะโตจะได้
สอง
สองโต ยังทาได้ผ่านผู้หนึ่งเนาะ ยังทาได้ผ่านแล่นแต่ว่าทารุ่นเดินมาเพิ่นมาก่อนล่ะ โอ้มาเพิ่นมาก่อนนะได้
มันอยู่กินมองเราขาย
เอามาสุดก่อนนะพ้นตกนัดใหม่ก็ยังฮือๆอยู่พ้นหนึ่งเนาะ เบอร์สองเทื่อเลยมาเลยนี่
เซ็ตเลยป่า
โอ้ ยังบ่มานอยู่
ที่เดือก
เออ
เดี๋ยวเล่นตัวหนึ่ง มานบ่ ว่าไปก่อนนะสาวเห็นเจ้าถือ โอ
โอ้ยยังนี่นะ
้
จำบ่เคยเห็นแล้ว
หักเนาะ บ่บอกก็โหป้าโตมื้อนี้ได้กินอาหารดีแล้วนี่ เบิ่งหางมันก็โห มานเนาะโอ้โอเคติ เนาะเอาฝึกไว้ตะโมบใช่นะ มื้อนี้ต้มกระหอก ต้มกระหอกแล้วก็
ใช้แต่ตีนมัน
สิจำแล่นเพิ่นมานี่
บ่
เพิ่นได้แล่นนั้นได้ซ้ำกระถางนะเด้ได้ผ่านเพิ่น
อ๋อใช้ตีน
เพิ่ง โอ้ ฮะ
ตีนมัน
ตื่นตัวได้เลย
ตีนกระห
โอ้ยต้มแล้วเนี่ย ต้มก่อน ปิ้งน้ำได้เลย อ๋อโธ่ปานนี้จะได้กินจำแล่นเนาะ เนี่ยนี่ต้มกระหอก
หลาบคือเก่าวะ
บ่ตัดไปตอนแล้วสดนะ
เออ
ผักหอมครบ ผัก มาพอว่าหมดแดง เขาครัวเลยไปอีกไปยัง บานหนึ่ง บีเมื่อได้บีเนาะไปยังเนาะ
ดีขาดเลยมาเห็ด
โอ้ มา มาได้ โอ้ยห้อย เอาได้โอ้แล้วจะไปปูนเดือนก็ขึ้นคือเก่าได้เดือนกันนะปู้ เปิดเนี่ยมานะมานะ
เออแคนนี่จะพันสายเลย
โอ้ เนี่ยจำเล่น
จำได้
โอ้
กินข้าวมาเข่ง ข้าวปูน
โอ้และจำแหละปะเนี่ยป๊าด
พออีก
ชีพมา กินแล้วบริชีพไหมเนาะ
ยกแล้ว
โม่คณะหน้าเตย
ไปทางหน้าเต้ยหน่อยหนึ่ง
เนาะ
เผื่อนะ เผื่อนะจะบ่เผื่อให้สิกว่าหัน
ต้มกระหอกเนาะ โอ้ เอา นี่แล้วเนาะ เนาะคือในโลด โอ้น้ำสดเด้อสัน
ดีก่อนนะ
เอาเลย
จังหวัดลำบงร้ายคือ
สมัครแล้วหลุดนะ
หมดในเมืองขาบงทองมีแต่เธอแล้ว
มา
ที่เฮาไปเสพกับเฮา
โอ้
ไปนำเฮา
ยจับแหละนะ เอาจอเด้อ
ตีกันมันเฮ็ดกันวัดสิเว้าบ่
แกจะขำอยู่
เอา
อยาก นั่นเติมได้อยากขึ้นเดือน
อุ้งมันหนึ่งเนาะ
เอาในพานเอาเฮ็ด เอาไง
โอ้หอน
อืม
มันจะเครื่องอะไรเนาะ สอนไปเรื่องเลย
คอยเนี่ยบอลนะ
เอาเด้อ
ได้มั้ย
ใช่แหละเละนะมั้ง
แบบนี้
หลอกมึงดับเละ สายบติวะ
ยังเน่าดิเนาะ เน่าหวานแล้วเน่าดิ
อืมโอ้
เขาไหวตะวันครับ
อืม โอ้
ยาเย็น
จมได้กินจำเละ
จนได้กินจำเล่นเนาะได้กินจุบเจือ
ได้กินอะไร
เจ้าเบ้ครับ อืม
ยังเสือบ่บีมัน
อืม
มาเห็นมันเมื่อ
เลยครบตัวก็อืม
อืม
สุดยอดเนาะ
ครับ ครับครับ
อืม
อืม
หาจนเห็นหมดแดงเนาะ
เป็นได้ตามสดเลย
ครับเลย
อืมตัว อืม ผักคะน้า
นั่นคือจำเละ
จนได้กินเนาะ
จนได้กินจมจะกินจนได้กิน
พอดีโล
มักม่วงยังได้มักม่วงแล้ว
เป็นมาก่อน
นะกินแล่นกินม่วงอยู่ว่าแต่อาหารดีเลยยังกินม่วง
ถือผู้ถืออันมันแดงก็คักแล้วเนาะ
เอาละเมื่อไหร่นอนเลยเก่าแล้ว
ปากแล้วเนาะ
อืม ตอนจะโมกก็หองเนาะ
โอ้
อืม อืม มันทำหนึ่งง่ายหรือเปล่าอืม อืม มันกินแล้วจำแดดอยู่เหือนครับคืออยากอยู่ป่าอีก
โอ้ได้สดๆมันแซ่บกว่ากันเลยอัน
ฮะ
ได้สดๆมันแซ่บ
อยู่บ้านเขายังมัดไว้เนาะ โอ้บ่วงหลุดเนี่ยหายากแล้วเนาะ
รุ่นเก่าเลย
เห็นป่ะ อืมโอืม
แต่ข้าว
อืม
ขออนุรักษ์ไว้
มองรุ่นเก่าครับเอามอง
เก่าจนเก่า
บวกโลปิเนียม มีเขาเมียง
มีว่าไปเป่งมันอยู่แดง
เอาตัว สมาชิกเขากับบ่เป็นเพิ่นบ่ได้ได้แหละ โอ้ เนาะ จำกระหอกย่ำต้มกระหอก แล่นนี่ที่ มันก่อนเนาะ
เล่นแงะเนาะ
ของหมักก่อนโอ้ขนาดตัวใหญ่ๆก็จะขักเนาะ โอ้ทำเองก็ได้แล้วทำนี่4คนเองนะ คือเก่าเลยแหละสิพักผ่อนมาแล้ว โอ้ แบบที่ละการหาอยู่หากินโอ้ยมันก็มีมือมานมือมานพี่น้องเอ้ยตายแล้ว มันมาได้เรื่องกับดับเนาะ แม่นอะไรนะ เอาปั่นเขาปั่นน้ำแล้วก็สิพักผ่อนก่อนเพราะว่าเมื่อยการไปดงไปป่ามันเมื่อยไพ่โบหูว่าเมื่อยหรือบ่เมื่อยให้มาลองเบิ่งเด้อมามืออื่นมือฮื้อนี่ก็ได้แม่นบ่แหละ นานแม่นบ่ล่ะ เมื่อย เอาขอพักผ่อนก่อนมาเนี่ย